สวัสดีครับพบกับผมเก่ง FN Auto Car วันนี้นะครับลูกค้ามากับ New Ford Ranger โฉมใหม่เลยนะ4ประตู นะครับก็มาเลือกติดตั้งวันนี้ก็คือนี่นะฮะพรมปูพื้นเข้ารูปงาน QJ นะครับ นี่เราทำการดูดฝุ่นอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่นะฮะงานดิบเดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้งเข้าไปเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมาสวยงามดุดันขนาดไหนกันโอเคครับ มาโอเคครับเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งพรม QJ ในรถ New Ford Ranger Wildtrak โฉมใหม่ล่าสุดนะครับนี่นะฮะลูกค้าเลือกเป็นสีดำเดินด้ายแดง นะครับสวยๆขึ้นขอบขึ้นข้างเต็มๆนะครับแผ่นรีดร้อนสัญลักษณ์ QJ ชัดเจน นี่นะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นรีดร้อนนะไม่ได้ติดกาวแบบทั่วไปตามท้องตลาด ข้างในนะครับลึกสุดซอยขึ้นขอบขึ้นข้าง เหยียบไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ ข้างล่างเป็นคนหนามยึดแนบสนิท ทุกส่วน แผ่นด้านหลังนะครับสอดลึกเข้าไปเย็บคานกลางเป็นชิ้นเดียวกัน บานถึงรองน่อง นะครับเต็มๆเลย นะครับสวยๆนะครับคาดหัวล้มหัวเบี้ยวล็อกเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวเราข้ามไปดูกันอีกฝั่งครับนี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะสวยๆเลยอย่างที่บอกกันนะครับพรม QJ นะครับทำจากหนัง PU ตัดทับ XPE 2 ชั้นหนา 13 มิลไม่เก็บเรื่องของกลิ่นฝุ่นทำความสะอาดง่ายไม่นำไฟ นะครับใส่กับรถอะไรก็ดูดีดูสวย นะครับ นี่นะครับ สอดกันเรียบๆหมดเลย นะครับขึ้นขอบขึ้นข้างป้องกันจริงๆนะสวยๆจริงๆ ซื้อหนึ่งครั้งใช้ได้กันจนลืมเลยนะครับเต็มข้อกันอย่างนี้กันไปนะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เราทิ้งรายละเอียดเอาไว้ให้ด้านล่างคลิปอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจยังไงก็แจ้งเรามาได้ว่ารถรุ่นไหนอยากได้สีอะไร นะครับรอยการติดตั้งฟรีพร้อมจัดส่ง ให้ได้นะครับต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรี โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนกันอีกโอเคครับขอบคุณครับ